เห็น
มันจะได้ไปจะได้บัดนี้
ย่างไปย่างมาสินะ
กินก๋วยเตี๋ยวบ่มื้อนี้สิให้กินอีกคันกิน กินบ่ เออคันกินสิให้กินบ่เป็นหยัง เอาไปจอดตะบน <laughs> โอ้เดินของตกหายหมดแล้วเนี่ย <laughs>
เพราะว่ามือนั้นปลาก็เห็นยาง
เอาเอาเดี๋ยวจะให้กินบ่เป็นหยังมันเมื่อยครับบ่ได้กินมันสิเมื่อยนั่งนั่นแล้วเดี๋ยวสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสิบ่มีแห้งยางเอานั่งรอนั่งรอ
อันนี้เนี่ย
ปรุงให้เพิ่นก่อนนี่ไปแซ่บๆ พอจะได้มีแห้งยางต่อไปอีกเนาะเอา เอากินพอจะขอไปเด้อ เอาเอาโอเค <laughs> เอา เออนั่งกินนั่นแหละเอา มีเงินบ่เอาให้เอาเงินค่าอันนี้ได้ให้สิบบาทอีก
ปลาบ่ปลา
เอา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  เอาให้เงินสิบบาทค่าเดินทางเอา เอาเอาเอา บ่ให้โชว์ให้เราในพ่อก่อนเนี่ยตี ไปก่อนเด้อ ยางต่อยเอา ให้เงินซื้อน้ำน้ำทางสิบบาทนั่นละบ่มีหลาย